นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน นั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูมีเคล็ดลับวิชาสุขศึกษาฉบับพิเศษมาฝาก โดยเฉพาะหนุ่มๆหลังห้องที่อยากหุ่นดี มีซิกแพค หรือสาวๆที่อยากช่วยดูแลสุขภาพแฟนหรือคุณพ่อที่บ้านต้องฟังให้ดีเลยนะ พวกเรามักได้ยินว่า กินผลไม้แล้วไม่อ้วน ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าถ้ากินผิดวิธี ผลไม้หวานๆนี่แหละ ตัวดีที่ทำให้น้ำตาลพุ่งและพุงยื่นได้เหมือนกัน วันนี้ครูสรุป 6 เคล็ดลับกินผลไม้ฉบับสายเฮลตี้มาให้ รับรองว่ากินแล้วไม่อ้วน แถมคุมน้ำตาลได้อยู่หมัด ข้อแรก เลือกผลไม้แก๊ง Low GI จำคำนี้ไว้นะจ๊ะ Low GI คือดัชนีน้ำตาลต่ำ กินแล้วน้ำตาลไม่พุ่งปรี๊ดปราดเข้าเลือด แนะนำพวกตระกูลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิลเขียว หรือฝรั่ง ชมพู่ พวกนี้กินแล้วพลังงานคงที่ ไม่หิวบ่อย ช่วยคุมน้ำหนักได้ดีมาก ข้อ 2 เลิกดื่มน้ำผลไม้แล้วหันมาเคี้ยวผลไม้สดแทน ใครที่ชอบสั่งน้ำผลไม้แยกกาก หยุดเลยนะลูก เพราะหนูทิ้งกากใยที่เป็นฮีโร่ไปหมด เหลือแต่น้ำตาลล้วนๆ การเคี้ยวผลไม้ทั้งลูก กากใยจะช่วยชะลอไม่ให้น้ำตาลเข้าเลือดเร็วเกินไป จำไว้นะ เคี้ยวดีกว่าดื่มเสมอจ้ะ ข้อ 3 อย่ากินงอมเกินไป ข้อนี้สำคัญนะ ผลไม้บางอย่างพอมันสุกงอมมากๆ แป้งจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเกือบหมด อย่างกล้วยน้ำว้าเนี่ย กินตอนหามๆ เปลือกเขียวปนเหลืองนิดๆ จะดีกว่ากินตอนงอมจัด เพราะน้ำตาลน้อยกว่าเยอะเลย ข้อ 4 รู้จักจับคู่กิน ถ้าอยากกินผลไม้หวานหน่อย ให้ลองกินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีดูนะจ๊ะ เช่นกินแอปเปิลจิ้มเนยถั่ว หรือกินเบอร์รี่กับโยเกิร์ต การมีเพื่อนกินคู่กันแบบนี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ไม่ให้เกิดภาวะอินซูลินสไปค์หรือน้ำตาลพุ่งกระฉูด ข้อ 5 จังหวะเวลาสำคัญมาก ช่วงเวลาทองของการกินผลไม้คือ
อังมื้ออาหารหรือกินพร้อมข้าวไปเลยจ้ะ อย่าไปกินตอนท้องว่างเพียวๆ เพราะถ้าเรามีผักมีเนื้อสัตว์รองท้องอยู่แล้ว มันจะช่วยซับแรงกระแทกของน้ำตาลจากผลไม้ได้ ร่างกายจะได้ไม่รีบเก็บไปเป็นไขมันสะสม และข้อสุดท้าย คุมปริมาณให้พอดี ต่อให้เป็นผลไม้ Low GI กินเยอะไปก็อ้วนได้นะลูก สูตรง่ายๆ คือ 1 กำมือต่อมื้อพอแล้ว เน้นกินให้หลากหลายสี ร่างกายจะได้แข็งแรงจากข้างใน จำ 6 ข้อนี้ไว้นะคะหนุ่มๆ ถ้าเราเลือกกินเป็น เข้าใจกลไกร่างกาย การจะมีสุขภาพดีและหุ่นเฟิร์มๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลย อ้าว จดเสร็จแล้วใช่ไหม งั้นเตรียมเรียนวิชาต่อไปได้จ้ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูมีเรื่องชวนสงสัยมาถามพวกเราหน่อย ไหน ช่วงนี้ใครรู้สึกว่าตัวเองป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อย หรือเป็นภูมิแพ้ที่ไม่ยอมหายสักทีบ้างคะ ยกมือหน่อย แปลกไหมคะ ยุคนี้การแพทย์เราก้าวหน้ามาก ยาดีๆ ก็เยอะ แต่ทำไมพวกเราถึงดูสุขภาพแย่ลง เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวอักเสบ ครูจะบอกความลับให้นะคะ สาเหตุมันอาจจะไม่ได้มาจากเชื้อโรคที่เก่งขึ้นหรอกค่ะ แต่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเราเองนี่แหละ ที่ไปกวนระบบภูมิคุ้มกันจนรวนไปหมด ก่อนอื่น ลบภาพจำเดิมๆทิ้งไปก่อนนะลูก ภูมิคุ้มกันไม่ได้มีหน้าที่แค่ไล่ฆ่าเชื้อโรคอย่างเดียวนะ แต่มันยังมีหน้าที่สำคัญมากคือ คอยซ่อมแซมร่างกาย และควบคุมการอักเสบด้วย ภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันที่ขยันทำงานตลอดเวลานะจ๊ะ แต่ต้องเป็นภูมิคุ้มกันที่สมดุล รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา แต่ปัญหาของคนยุคนี้คืออะไรรู้ไหม คือภาวะที่เรียกว่าการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำค่ะ ลองจินตนาการดูนะ การที่พวกเรานอนดึก เครียดเรื่องเรียน กินขนมถุง หรือนั่งเล่นเกมนิ่ง ๆ ทั้งวัน สิ่งเหล่า
นี้มันไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันตื่นตัวตลอดเวลา เหมือนสัญญาณกันขโมยที่ดังค้างอยู่ พอสัญญาณดังตลอด ร่างกายก็เหนื่อย ล้า และสับสน ทีนี้พอมีเชื้อโรคตัวจริงเข้ามา บอดี้การ์ดของเราก็หมดแรงสู้แล้วค่ะ นี่แหละสาเหตุว่าทำไมกินดีอยู่ดี แต่ยังติดเชื้อง่าย แล้วฐานทัพใหญ่ของภูมิคุ้มกันอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่ลำไส้ของเรานี่เองจ้ะ ถ้าเรากินแต่อาหารแปรรูป ของหวาน หรือยาแก้อักเสบพร่ำเพรื่อ จุลินทรีย์เจ้าถิ่นในท้องเราจะตายหมด พอฐานทัพรวน ระบบสั่งการก็พัง ทำให้เกิดการอักเสบไปทั่วร่างกายเลย อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการนอนและความเครียด จำไว้นะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูมีคำถามชวนคิดมาถามพวกเรา ไหน ใครในห้องนี้ที่เกลียดไขมันบ้าง ใครที่ขึ้นตาชั่งทุกวันแล้วเครียดกับตัวเลขน้ำหนักบ้าง ยกมือหน่อยสิ ครูจะบอกความลับให้นะคะ จริง ๆ แล้วไขมันไม่ใช่ศัตรูของเราเสมอไปนะลูก แต่ปัญหาจริง ๆ มันอยู่ที่ว่าไขมันมันไปอยู่ตรงไหนต่างหาก ร่างกายเรามีไขมันหลักๆ 2 แบบนะจ๊ะ แบบแรกคือไขมันใต้ผิวหนัง อันนี้คือนิ่มๆ ที่เราหยิบจับได้ตามแขนขา มีไว้กันหนาว เก็บพลังงาน อันนี้ไม่ได้อันตรายมาก แต่แบบที่ 2 นี่สิ ตัวร้ายเลย มันคือไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat จ้ะ มันจะไปพอกอยู่ตามตับ ลำไส้ ตับอ่อนของเรา ทำไมครูถึงบอกว่ามันร้าย เพราะเจ้าไขมันในช่องท้องเนี่ย มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะ แต่มันทำตัวเหมือนอวัยวะที่เป็นพิษ คอยปล่อยสารอักเสบและฮอร์โมนแย่ๆ ออกมาทำลายระบบร่างกายเราเงียบๆ ทำให้เราดื้ออินซูลิน เสี่ยงเบาหวาน และโรคหัวใจ นักเรียนเคยเห็นคนที่ตัวผอมๆ แขนขาเล็กแต่ลงพุงไหม หรือคนที่ดูผอมแต่ไปตรวจสุขภาพแล้วไขมันสูง นั่นแหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความผอมไม่ได้แปลว่าสุขภาพดีเสมอไป ถ้าข้างในมีแต่ไขมันช่องท้องอัดแน่นอยู่ แล้วเจ้าไขมันตัวร้ายนี้มาจากไหน นอกจากกินเยอะแล้ว ตัวการสำคัญคือ ความเครียดค่ะ พอเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้แหละ จะสั่งให้ร่างกายกวาดเอาไขมันไปเก็บไว้ที่พุงโดยเฉพาะ รวมถึงใครที่ชอบนอนดึก นอนน้อย ฮอร์โมนรวน ร่างกายก็จะเลือกเก็บไขมันช่องท้องมากขึ้นด้วย วิธีแก้ไม่ใช่แค่การอดอาหารเพื่อให้น้ำหนักลดนะจ๊ะ เพราะถ้ากล้ามเนื้อหาย ระบบเผาผลาญพัง ไขมันช่องท้องยิ่งไม่ลด สิ่งที่ต้องทำคือ สร้างกล้ามเนื้อค่ะ เพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะช่วยดูดน้ำตาลไปใช้ ลดภาระให้อินซูลิน และกันไม่ให้ไขมันไปพอกที่พุง ดังนั้นจำคำครูไว้นะคะ เลิกโฟกัสแต่ตัวเลขบนตาชั่ง แต่ให้หันมาดูแลระบบเผาผลาญ สร้างกล้ามเนื้อ นอนให้พอ และอย่าเครียดเกินไป เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่ผอม แต่คือการมีร่างกายที่ระบบข้างในทำงานได้ดีต่างหาก เข้าใจตรงกันนะจ๊ะทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู